จะหลอกล้อนคุณ จะเข้าสิงคุณ จะตามราวีผู้คนไม่ดี
อืม เออ โอ้ยอากาศดี โอ้กำลังสวยเลยตัวนี้ คุ้นๆเว้ย ชิบหายแล้ว ลุง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เป็ด ใช่
อะไร
ดูดิ
เสื้อมึงอะ เสื้อมึงอะ
เสื้อมึงทั้งคู่แหละ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ไอ้ลุงเมื่อคืนน่ะ มันเป็นผีเว้ย
ผีผีมาเจอผีอีกแล้วเหรอ
ได้มาเยอะเลย เอาไงกันดีวะ
เอ้า พวกพี่มานอนที่นี่ได้ไงเนี่ย
พ่อยูเอาผ้าพวกนี้มาจากไหน
ลุงสับเปลือ ผีให้มาครับ
ผมว่าพวกพี่เจอดีแล้วมั้ง
เออเฮ้ยทำไงต่อดีวะ
เอายังไงก็กลับไปเอาของแล้วก็เพ่นไง
แล้วของ คิดได้ไงอะฮะ ที่บ้านผีดุขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ย สวัสดีครับหลวงพ่อ
อ่าเจริญพร มาไงมาไงกันเนี่ย
คือ พวกผมมีเรื่องรบกวนจะให้หลวงพ่อช่วยหน่อยครับ
ช่วยอะไรโยมมีเรื่องอะไร
ไล่ผีครับ
ฮะ ไล่ผี เอ้ยอาตมาเป็นพระนะ จะให้อาตมาไปทำอย่างนั้นได้ยังไง มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ เข้าใจไหม
ผีที่วัดเนี้ย ไล่ไม่ไปหรอกนะครับ พวกเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วแล้วก็ไม่เคยทำร้ายใครด้วยนะครับ
ไม่ใช่ที่นี่
เอ้า ไม่ใช่ที่นี่แล้วพี่ไปโดนผีที่ไหนหลอกอ่ะ
ผีที่บ้านเช่าท้ายหมู่บ้านนู่นนะ
ชื่อบ้านโชคดีอะจ้ะ
ฮะ บ้านโชคดีแล้วพวกโยมไปทำอะไรกันที่นั่นอ่ะผีเขาถึงได้หลอกเอา
ไม่ได้ทำอะไรเลยหลวงพ่อก็แค่พวกผมไม่เชื่อเรื่องผีก็เผลอไปลบหลู่อ่ะแต่ก็เอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาแล้วนะ ก็ยังจะโดนหลอกอีกแล้วหลอกหนักด้วย
อ้าว แล้วเรื่องอื่นมีไหม
มีแค่เรื่องเดียวครับ
แต่อาตมาว่า มันจะต้องมีอะไรที่มากกว่านี้ ไอ้อย่างชนิดที่เรียกว่าผีเขาไม่ชอบ เอาอย่างนี้ดีกว่านะโยม โยมทั้งสามคนน่ะ ไปทบทวนกันดู ว่าไปทำผิดอะไรกันไว้บ้าง พยายามหาให้เจอสิ่งนั้น เมื่อเจอสิ่งนั้นแล้วก็พยายามแก้ไข ถ้าโยมไม่แก้ไขไอ้ผีพวกนี้มันก็จะตามหลอกตามหลอนพวกโยมไปตลอด
เฮ้ย หลวงพ่อเขาพูดอะไรวะ
กูก็ไม่รู้ แต่ที่กูรู้อ่ะ พ่อกูเคยบอกว่าน้ำมนต์อ่ะช่วยกันผีได้ หลวงพ่อครับ ผมรบกวนช่วยพรมน้ำมนต์ให้พวกผมหน่อยได้ไหมครับ
เมื่อกี้นี่ฟังหลวงพ่อพูดมั่งหรือเปล่า
ฟังครับก็อยากให้หลวงพ่อช่วยพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นะครับหลวงพ่อ
เบิ้ลด้วยครับ
หลวงพ่อครับ อย่าว่างกันนี้นะครับผมขอน้ำมนต์กลับบ้านสักคนครับ ของดีเชื่อกู กันผี อืม ไล่ กันผีได้
ที่ที่บ้านมันก็ทำกันอย่างนี้
เออพ่อกูบอก
ห้องแล้วอ่ะ
จริง สาธุครับหลวงพ่อ ลาแล้วครับ
ไปดีๆนะ
จ้ะ
โชคดีมีชัยหรอก
ว่าเหมือนมึงเนี่ยจะมี
เดี๋ยวกลับไปขนของส่วนจะย้ายไปไหนค่อยว่ากัน
เฮ้ยพวกมึงหยุดก่อน
อะไร
กูว่ากูจะเลิกเป็นโจรแล้ววะ
โอ้อะไรของมึงไป
มึงคิดดูนะเว้ย กูว่าพระเขามาบอกใบเราไอ้ทีพีว่าหลอกเนี่ย เขารู้ว่าเราเป็นโจร
เพอเจอชิบหายเลยเราปล้นมาเป็นสิบสิบครั้งยังไม่มีใครรู้เลยว่าเราเป็นโจรหน้าผีมึงจะบอกว่าพระกับผีเหรอมันรู้ว่าเราเป็นโจรเหรอ
เฮ้ยไอ้เป็ดมึงอย่าลืมเลยวะเราขโมยของมาแล้วก็ไว้ที่บ้านผีมันก็ต้องเห็นดิ
โอ้ปัญญาอ่อนมึงจะบอกว่าผีไม่ชอบที่เราเป็นโจรเนี่ยนะฮะไปขนของแล้วหาที่กบดาน
เฮ้ยแต่กูไม่อยากไปจริงๆเว้ย
ถ้ามึงไม่ไปส่วนแบ่งก็ไม่ต้องเอา
เออกูไม่เอาก็ได้
โอ้ยอะไรของมึงอีกกูเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
คือมึงจะกลัวอะไรวะกลัวกลับไปจะเจอผีไม่ต้องกลัวกูมีน้ำมนต์นี่มันมากูจะสาดให้ด้วย
สาดมาแล้วมันไม่เป็นไรทำไงอะ
มึงเห็นเมื่อคืนไหมเราหนีมันมาเนี่ยมาที่วัดมันยังไม่กล้าตามมาเลย
นั่นที่วัดปะ นี่ที่บ้านเว้ยมึงเห็นเสาไหมนั่นน่ะรังมันเลยเว้ย
ควายจริงๆเลยมึงเคยได้ยินเหรอว่าผีมาหลอกคนตอนกลางวันมีไหม
นี่มึงฟังนี่เป็ดพูดถูก
และอีกอย่างหนึ่งนะกูเห็นในความเป็นเพื่อนนะเมื่อวานมึงให้กูไหว้เสาตกน้ำมันกูไม่อยากทำมึงขอกูยังทำเลย
ทวงบุญคุณชิบหายอ่ะขนเสร็จปุ๊บกูเลิกโอเคนะ
เออ
โดนกูเนี่ย
ยาอ่อนมึงดูพระอาทิตย์ดิ แรงขนาดนี้ผีไหนมันจะมาหลอก กลัวอะไรกลัวไม่เข้าเรื่อง ไอ้ ไอ้ชัยมึงมีน้ำมนต์อ่ะไปก่อนเลย
กูเยอะอ่ะ
เออ เห็นไหมบอกแล้วไม่มีอะไรหรอก ไปขนของ เฮ้ย ของหายไปไหนวะ
ก็ที่เมื่อวานมึงหากระเป๋าหน้ากากอะ มันก็กลับมาอยู่ในห้องเนี้ยเมื่อวานไอ้เป็ดมันแกล้ง
ถ้าเมื่อวานที่มาหลอกเรามันไม่ใช่ผีอะ
ถ้าไม่ใช่ผีแล้วเป็นอะไรน่ากลัวขนาดนั้น
มารู้ไหมว่าไอ้พวกเด็กแว้นเนี่ยมันชอบอยู่แถวไหนอะ
ปกติก็เห็นมันชอบมามั่วสุมกันอยู่แถวหน้าวัดนะ
จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี